สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ผมพิพัฒน์ชูโตครับ
ค่ะ ดิฉันเนตรนภาสุทธิวิภากรค่ะ
ครับ
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ มอ Talk to You สานสายใยจากใจประชาสัมพันธ์ค่ะ
ครับ โอ้โห น้องทอยครั้งนี้มา Talk to you ชัดเจนเลย
อืม นะคะ ต้องทำมือไปด้วยนะคะมันเสียขึ้นข้างบน
อ่าดีใจมากจริง เออจริงๆนะจริงๆต้องมีด้วยแบบ
ค่ะ
มอ Talk to you ตอนนี้อาจารย์
อามันจะช่วยมากขึ้นนะคะ
ใช่ ได้ฟีลเลยนะครับ
ค่ะ
ยินดีนะครับ ดีใจมากๆที่ได้มาเจอเจอกันนะครับ ในการที่จะถ่ายทอดความรู้สึกกิจกรรมต่างๆ ความคิดความเห็นนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนี้ยังมีของรางวัลมาฝากแฟนๆของเราด้วยนะครับ ก็เอ่อที่ผ่านมาจริงๆเอ่อมีรายละเอียดเกี่ยวเรื่องของ A Trip to Melbourne เยอะแยะด้วยความประทับใจทีเดียวนะฮะ
ค่ะ
ก็ถ้าใครก็ตามที่ต้องการที่จะติดตามรับชมภาพสวยๆที่น้องทอยได้ไปประสบมาก็ติดตามจากแฟนเพจของเรา หรือว่าในส่วนของ
ค่ะ
Facebook ของน้องทอยเองก็ได้นะครับชื่อว่า
นะคะไม่
Toy Story
ใช่ค่ะ ค้นหา Toy Story อาจจะไปเจอ
อ่า อ่า
การ์ตูนนะคะก็ใส่ชื่อน้องทอยเพิ่มอีกนิดนึง
ครับ
เนตรนภานะคะ
จ้ะ ครับ อ่า ทีนี้ถ้าน้องทอยเกิดมีไอเดียอะไรที่เกี่ยวข้องนึกออกเกี่ยวเรื่องของเมลเบิร์นนี่แทรกได้ตลอดนะ เพราะครูคิดว่า
ได้ค่ะ
เป็นทริปที่ทรงคุณค่ามากๆเลยนะครับแล้วก็ต่อไป
ได้ค่ะอาจารย์
เอ่อ จะไปที่ เอ่อ ไต้หวันใช่ไหมครับ
ปีหน้าจัดที่ไต้หวันค่ะ
ปีหน้า ใน ในช่วงเวลาเดียวกันไหมครับทอย
น่าจะเป็นช่วงเดียวกันค่ะ
ครับ ก็ตอนนี้ได้ ได้ติดต่อข้อมูลอะไรแล้วยังฮะ
อ๋อ ตอนนี้ยังค่ะ
ครับ
ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงเคลียร์เอกสารของเก่าอยู่เลยเดี๋ยวของใหม่เดี๋ยวคง
อืม นะ อ่า
อ่า สักพักหนึ่ง
เออ เพราะว่า
น่าจะมีข่าวมาค่ะ
เอ่อ สิ่งหนึ่งที่น้องทอยได้ยกตัวอย่างไปเนี่ย เอ่อ อาจารย์วิพัฒน์อาจารย์เต่าเห็นด้วยมากๆเลยก็คือว่าเรื่องของการทำการบ้านล่วงหน้าเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
คือการมีไทม์ไลน์ล่วงหน้าเนี่ยทำให้เราสามารถที่จะปรับตัวอะไรต่างๆได้เยอะ แล้วก็โอกาสที่จะประสบความสำเร็จนั้นมีสูงนะครับ เพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าเราคงจะไม่กังวลเกี่ยวกับเรื่องของอนาคตมากเกินไป
ค่ะ
แต่ถ้าได้มี plan เอาไว้ด้วยจิตใจที่สบายๆเนี่ยก็จะช่วยเราได้เยอะเลยทีเดียวนะครับก็ทำให้งานของเราเนี่ยทรงประสิทธิภาพนะครับ
ใช่ค่ะ
ได้ประสิทธิผลมากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ
แต่นี้ก็วันนี้นะครับ อาจารย์ก็ขออนุญาตเล่าสู่กันฟังทริปเล็กๆที่ได้ไปร่วมกับศูนย์บริการวิชาการนะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะงุนงงว่า เอ๊ะ ศูนย์บริการวิชาการเนี่ยอยู่ตรงไหน ทำอย่างไรน้องทอยทราบไหมครับ
ค่ะ ศูนย์บริการวิชาการเมื่อก่อนเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดว่าคุ้นหูกันก็น่าจะอยู่ที่ตึกสำนักงานอธิการบดี
จ้ะ
แต่ล่าสุดเนี่ยเขาย้ายไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ เออย้ายไปไหนเอ่ย
เขาอยู่ที่ตึก แอล อาร์ซี
อ่าย้ายไปอยู่ที่ตึก แอล อาร์ ซี นะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็มีอาจารย์มิตรชัยท่านเป็น เอ่อ หัวหน้าอยู่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ท่านได้เพิ่งได้รับรางวัลด้วยนะ ซึ่งก็ไม่แปลกใจ เพราะว่าท่านเป็นคนที่ active ใช้คำว่างั้นนะฮะ อาจารย์ก็จะชอบมากๆเลย
ค่ะ
เพราะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ เอ่อ ชะตาใกล้ๆกัน
อ่า
active พอๆกันเลยนะฮะ
นะคะ อาจารย์วิชัยเป็นอาจารย์ของคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะ
ใช่แล้วครับ ก็ท่านมาเป็นหัวหน้าของศูนย์บริการวิชาการ แล้วก็ เอ่อ ได้มี เอ่อ ดำรินะฮะ จากท่านผู้บริหารว่าอยากที่จะมีในเรื่องของโพ นะครับ เอ๊ะ คำว่าโพลนี่ผู้คน
โพลคืออะไรเอออาจจะคุ้นหู
ก็
เพราะว่าดูทีวี
นะเออ ครับ
ที่นั่นที่นี่ไปทำโพลมา แต่ว่าจริงๆแล้วอยากจะให้อาจารย์ต่ออธิบายเหมือนกันค่ะว่าจริงๆแล้วโพลเนี่ยมันหมายถึงอะไร
ใช่ ครับ อืม อืม ก็คือเป็นการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนนะครับ โดยอาศัยวิธีการต่างๆนะฮะ แล้วก็ให้ได้มาแล้วจากนั้นก็รวบรวมข้อมูล แล้วก็มีการอัด เขาเรียกอธิบายผลนะ หรือหรือว่าอภิปรายผลนะครับ
ค่ะ
อาศัยหลักวิชาการ แล้วก็นำเสนอให้กับสังคมได้รับทราบกันนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งช่องทางที่ว่านี้เนี่ย บังเอิญที่อาจารย์เต่าได้ ได้ไปเนี่ย ก็มี สอง แบบก็ขออนุญาตถ่ายทอดเลยก็คือในส่วนของ เอ่อ ที่ดุสิตโพล เขาเรียกสวนดุสิตโพลนะครับ
ค่ะ อันนี้คุ้นหูเลยนะคะค่ะ
เอ่อคุ้นหูเลย ซึ่งมีชื่อเสียงมากๆเนี่ยนะครับ ก็ เอ่อ เขาใช้บุคคลเนี่ยไปสัมภาษณ์ตัวต่อตัวเลยนะครับ ส่วนอีกแห่งหนึ่งก็คือที่นิด้านะครับ นิด้าโพลเนี่ยเขาจะใช้หมายเลขโทรศัพท์
ค่ะ
อ่า ในการที่จะสำรวจก็คือโทรไปหาแหล่งเป้าหมายเลยนะครับ
อ๋อแล้วเขาจะทราบได้ไงคะอาจารย์คะว่าเขาควรจะต้องโทรศัพท์หรือไปสัมภาษณ์ใคร
จ้ะ ครับ อา อันนี้เขาก็จะมีระบบโทรศัพท์อยู่แล้ว ก็จะมีโปรแกรมนะครับ คอมพิวเตอร์ในการที่จะสุ่มมาครับ
ค่ะ
ครับ แล้วก็จากนั้นก็โทรไปนะครับว่าคุณจะเป็น เอ่อ ผู้ให้ข้อมูลของนิด้าโพลได้ไหม อะไรแบบนี้ครับ จากนั้นเขาก็จะมีข้อมูลที่เรียกว่าเป็น Biodata นะครับ ก็คือมีข้อมูลของผู้ที่ เอ่อ ผู้ ผู้ที่จะให้ความ ความคิดเห็นเนี่ยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างอะไรแบบนี้ครับ ก็จากนั้นก็จะมีการติดต่อสื่อสารกันอยู่โดยตลอด ซึ่งซึ่งสมมุติว่าน้องทอยเป็นผู้ที่จะให้ข้อมูลเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
รอบต่อไปอาจจะไม่ใช่ก็ได้ เพราะว่าขึ้นอยู่กับโปรแกรมเขา เขาเลือกมาเขาสุ่มมา
อ๋อ นะคะโปรแกรมช่วยสุ่มให้อีกทีหนึ่งแต่ว่าก็สุ่มกลุ่มเป้าหมาย
อย่างเงี้ยครับ ใช่ ใช่แล้ว
ที่มีผลหรือได้หรือได้รับผล
ครับ ใช่
ต่อคำถามนั้นๆ ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องเลยนะครับแล้วก็ประเด็นหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดเหมือนกับอาจารย์เต่าก็คือว่า
อ๋อ ค่ะ
เอ่อ จริงๆแล้วเราก็มีอีกคำหนึ่งที่คุ้นเคยกันคือประชาพิจารณ์ ใช่ไหมครับ ประชาพิจารณ์ก็ไป เอ่อ สัมภาษณ์ไปหาข้อมูลจากผู้คนด้วยเหมือนกันนะครับ ต่างกันยังไงไม่เคยทราบไหมครับ
โอ้นี่งงเลยนะคะ
ระหว่างประชาพิจารณ์กับโพล คือประชาพิจารณ์เนี่ยจะเน้นในส่วนของข้อเท็จจริงนะครับ คือหาข้อเท็จจริงให้ได้ว่าเป็นอย่างไร แต่ว่าสำหรับโพลเนี่ยอาจจะอาศัยอิงความรู้สึกหน่อย ฟีลลิ่งว่าเอ๊ะ
อ๋อ
ที่ ที่
เห็นด้วยไหม
เออใช่ อะไรเงี้ยคือที่ฮิตกันมากเนี่ยก็คือเรื่องของในส่วนของการเมือง
ค่ะ
อย่างเช่นใครที่จะได้แบบผู้ว่ากทมอย่างเงี้ยสมมุติอย่างนี้เนาะ
ค่ะ เออเห็นด้วยหรือเปล่าที่เราเห็นบ่อยๆนะคะ
เอออะไรแบบเนี้ยก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ ถูกไหม
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าพอมารวบรวมดูแล้วก็เป็น เป็นโพล ซึ่ง ซึ่งก็สามารถที่จะทำให้จุดประกายความคิดของหลายๆคนได้
อ๋อนะคะ
เออ นะครับ
คราวนี้อาจารย์ไปดูเกี่ยวกับเรื่องโพล
ครับ
โพลมีความสำคัญยังไงเกี่ยวกับเรื่องการมันเกี่ยวเนื่องกับเกี่ยวเนื่องกับการประชาสัมพันธ์ด้วยไหมคะอาจารย์
อ๋อเกี่ยวครับ คือ เอ่อ อันนี้ก็จะขออนุญาตพูดใน สอง ประเด็นนะครับ ประเด็นแรกเนี่ยก็คือว่าจากการที่เราได้ทราบโพลเนี่ย สามารถที่จะเป็นการจุดประกายความคิดหรือว่าเรียบเรียงความคิดของเรา มันเหมือนกับ เอ่อ บางครั้งการมองไปในอนาคตเนี่ยนะฮะ มันก็ทำนายยากใช่ไหมฮะทอย หรือว่าสมมติว่าถามถึงความคิดของคนในหาดใหญ่อย่างเงี้ย
ค่ะ
บางที อืม เอ่อ ที่เราไปถามถามมาอาจจะไม่ใช่
ค่ะ
สู้โพลที่เขาแบบมีทำเป็นระบบที่เป็นตัวแทนของประชาชนในหาดใหญ่
ค่ะ
นะฮะ ไม่ได้ นึกออกไหมฮะ
อ๋อ
มันก็คือจะเป็นตัว ตัวแทนที่ ที่ดีกว่า มันก็เป็นสิ่งที่สมควรจะรับฟังเอาไว้ เพื่อที่จะมาประกอบในการที่จะตัดสินใจหรือว่าประกอบความคิดของเราในการที่จะดำเนินการในเรื่องต่างๆ ธุรกิจหรือท่องเที่ยวหรืออะไรเงี้ย พอ พอจะนึกภาพออกไหมฮะทอยอย่างนี้ได้ใช่ไหมฮะแล้วก็อีกอันนึงที่กลับกลายเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ
นั่นคือโพลเนี่ยเป็นประชาสัมพันธ์ของแต่ละองค์กรได้เป็นอย่างดีทีเดียวนะครับ ก็อย่างเช่นสวนดุสิตโพล คนก็รู้จักสวนดุสิตโดยอัตโนมัติ
คนรู้จัก ค่ะ
ขนาด เอ่อ สวนดุสิตนี่เป็นยังไงอะไรเขายังไม่รู้เลย แต่สวนดุสิตโพลนี่เขารู้นะครับ
ค่ะ
หรือว่านิด้าเนี่ย เอ๊ะ เอ่อ มีคณะอะไรเรียนบ้างเขาไม่รู้ แต่นิด้าโพลให้ผลวันนี้เขารู้จัก
โอ้โฮ
นั่นคิดดูแล้วกัน เพราะฉะนั้นแล้ว เอ่อ ในส่วนของต- ตอนแรกอาจารย์พิพัฒน์เนี่ยคืออย่างนี้นะฮะ ที่มาที่ไปครับท่านผู้ฟังครับ ก็มีการนำเสนอในทีมบริหารก่อน ที่ประชุมทีมบริหารนะฮะ
ค่ะ
พิพัฒน์ก็เลยเสนอว่าจริงๆอีกอันนึงที่สำคัญก็คือการที่จะเอาผลโพลมาเนี่ยให้ผู้คนได้รับรู้ด้วยนะ ไม่ใช่ทำอย่างเดียวนะครับ พอมาเป็นแบบนี้ปั๊บ อาจารย์วิชัยบอกโอ้ถ้างั้นก็เชิญอาจารย์พิพัฒน์เป็นกรรมการด้วยนะครับ ซึ่งก็ยินดีนะฮะ ซึ่ง ซึ่งก็คิดว่าน่าจะเป็นการสื่อสิ่งดีๆให้กับเอ่อประชาชนหรือว่าท่านผู้ฟัง ท่าน ท่านผู้ชมนะครับ
ค่ะ
แต่ทีนี้จริงๆแล้วเนี่ยท้ายสุดแล้วมันใหญ่กว่านั้น
ค่ะ
Go Publicity เลย เรียกได้ว่าผู้คนรับรู้กันได้อย่างเต็มที่เลยในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ ซึ่งนี่ก็เป็นอะไรที่ เอ่อ เซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกันนะทอย คืออาจารย์แพทย์ก็คิดอยู่แล้วว่ามันต้องช่วยในส่วนของการประชาสัมพันธ์ได้
ค่ะ
แต่ไม่คิดว่ามันได้คำตอบชัดเจนอย่างนี้
ตอนแรกคิดว่ามันน่าจะแฝงๆ
แฝงๆอะไรเงี้ยฮะแต่ชัดเจนเลยเพราะว่า
ที่ไหนได้ ชัดเจนเลย
อย่างนิดาโพลเนี่ยก็ให้ได้เลยว่าในส่วนของ เอ่อ ประชาสัมพันธ์ขององค์กรเนี่ยยังไม่เท่ากับตรงนี้นะ คนรู้จักโดยผ่านตรงนี้มากกว่าเยอะนะครับ
อืม ค่ะ
เยอะ เยอะมากๆเลย
โอ้โฮแล้วอย่างงี้
จนตรงนี้เป็นตัวหลักเลย
ทีมงานของเขาเยอะมากไหมคะอาจารย์
ครับ
เพราะว่ากว่าจะทำโพลได้
เยอะ ใช่
หนึ่ง โพลเนี่ยแล้วไปสัมภาษณ์คนเยอะแยะ
ครับ อืม
คนจะต้องเยอะมากแน่ๆน้องทอยว่า
ใช่แล้ว โดยเฉพาะยิ่งคนเก็บข้อมูลเนี่ยนะทอยแต่ว่าอันนี้เนี่ยจะเป็น
ค่ะ
เอ่อ ต้องใช้คำว่า ฟรีแลนซ์ ซึ่งแปลว่าอะไรครับ
อ๋อ
ฟรีแลนซ์อ่า
เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรดีนะ เขาเรียกว่าตีฟรีแลนซ์
อ่ะเขาเรียกว่าเป็นอะไรที่ทำอ่า
อิสระ ประกอบอาชีพอิสระ
อ่า ประกอบอาชีพอิสระว่างเมื่อไหร่ก็มาทำอย่างเงี้ยซะเยอะนะครับ
ค่ะ
ซึ่งที่ เอ่อ กรุงเทพเนี่ยนะฮะ อะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปไปหมดอะไรแบบเนี้ยนะครับ หรือว่าอย่างในกรณีของสวนดุสิตเขาก็จะมีนักศึกษาของเขาด้วยนะครับแต่ว่าอย่างของนิด้าเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่เอ่อมีนักศึกษาในระดับปริญญาโทปริญญาเอกคือบัณฑิตศึกษา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาก็จะอาศัยในส่วนของฟรีแลนซ์เยอะนะครับ ซึ่ง เอ่อ ท่านผู้ฟังฟังแล้วก็อาจจะมองภาพไม่ออกอยากจะให้นึกถึงห้องใหญ่ๆนะครับ แล้วก็มันมีโอเปอเรเตอร์นะครับในการที่จะโทรศัพท์คุยเนี่ย
ค่ะ
โอ้โห เยอะแยะมากมายเลยฮะ
เป็นห้องไซส์เล็ก
ประมาณ
คิดถึงห้องแลบดีกว่า
โอ้
ห้องแลบที่แบบมีหูฟังก็คือ
ใช่มีหูฟังอืม
เยอะแยะเลยใช่ไหมคะ
เยอะเลยฮะ แล้วก็เขาก็ติดต่อโทรศัพท์เพื่อถามข้อมูลอย่างเงี้ยฮะ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าพูดถึง ถ้าน้องทอยหรือท่านผู้ฟังถามถึงคณะทำงานเนี่ย ก็ไม่ได้ ไม่ ไม่ได้เยอะมากนะฮะ ไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าแต่ละคนเนี่ย เอ่อ ส่งคุณภาพมากๆเลย
ค่ะ
ซึ่ง เอ่อ อาจารย์แพทย์ก็ วันนี้เป็นสิ่งใหม่สำหรับอาจารย์พิพัฒน์เลยนะทอยถ่ายทอดว่าวันจันทร์อังคารแต่ตอนนี้เขาก็จะเป็นอะไรที่เขาเอ่อดูถึงความเป็นไปว่าผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างโพลของเขานะฮะแล้วก็พุธพฤหัสศุกร์เขาก็จะเตรียมคิดในส่วนของโพลใหม่เริ่มเริ่มต้องดูทีวีต้องเริ่มติดตามจากสื่อต่างๆเพื่อหาประเด็นขึ้นมาพอหาประเด็นปั๊บก็เริ่มลงมือเออคิดคำถามลงมือแล้วก็จากนั้นวันอาทิตย์เนี่ยจะเป็นวันที่ส่งผลซึ่งซึ่งแปลกใจไหมอะทอยเพราะว่าปกติเออพวกเราก็มีไอเดียว่าเฮ้ยสื่อมวลชนเขาไม่ค่อยทำกันหรอกแต่จริงๆแล้วไม่วันอาทิตย์เขาทำกันเยอะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ คิดคำถามค่ะ โอ้แสดงว่าทุกๆอาทิตย์เนี่ยเขามีเขามีโจทย์ให้ตัวเอง
เขาทำกันเยอะ เขามีอือฮึเขามี
ตลอดเลยว่าจันทร์ถึงศุกร์รับโจทย์มาแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อส่งผลวันอาทิตย์
ครับ ครับใช่ ใช่
พออาทิตย์ต่อไปมีโจทย์ใหม่
อืม มีมีจดหมายอีกนะครับซึ่งผู้คนที่เขาทำหน้าที่ตรงนี้เรียกว่าเก่งมากๆนะเขามีความรอบรู้แล้วก็เรียกว่าทันตามสถานการณ์จริงๆอ่ะ
ใช่ค่ะ
ตอนแรกอาจารย์พิพัฒน์เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบดูทีวีเท่าไหร่ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มดูบ้างแล้วเพราะว่าเราก็ต้องเก็บข้อมูลอะไรหลากหลากหลายเข้าไว้จะดีกว่านะเพื่อจะได้มีไอเดียด้วยเหมือนกันนะฮะติดตามข่าวแบบเป็นระวิงเลยล่ะ
อืม ที่สำคัญต้อง ค่ะที่สำคัญเขาต้องมีทักษะด้วยเพราะว่าทั่วไปแค่คิดถึงตัวเองว่ามีใครโทรสักคนโทรศัพท์มาถามน้องทอยเนี่ย
ใช่ ครับ ครับ
มีเวลาหรือเปล่าเราก็คิดละ
ครับ อืม
ขายของหรือเปล่า <chuckles> ใช่ไหมคะต้องมีทักษะในการเจรจานิดหนึ่ง
ใช่ ครับ ครับทีนี้ที่ได้ไปสวนดุสิตเนี่ยต้องเอ่อบอกท่านผู้ฟังกับบอกน้องทอยเลยว่าได้รับความประทับใจสองประการประการแรกคือบรรยากาศนะครับบรรยากาศเนี่ยคือว่าเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะผู้คนก็สวยๆนะฮะเดินกันน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยฮะดูแล้วคึกคักจังเลยอ่ะถ้าอย่างมอของเราจะเรียบร้อยเรียบร้อยหน่อยคิดว่างั้นเนาะที่นู่นก็จะคึกคักมากเลยอ่ะรู้สึกว่ากระดีกระดาขึ้นมา
อ๋อ <chuckles>
ในบัดดล <laughs> นะฮะบรรยากาศดีมากแต่ว่าพูดถึงป้ายอะไรต่างๆนี่เพราะว่าอย่างเจ้านายของเราก็รับผิดชอบเรื่องป้ายเรื่องแบรนด์ด้วยนะฮะก็ก็ทำไว้ไว้ไว้สวยนะฮะแต่ว่า เอ่อปรากฏว่าถามอาคารซึ่ง เอ่อสวนดุสิตโพลเนี่ยตอนนี้ย้ายไปอยู่ที่อาคารเยาวภาชั่วคราวซึ่งเป็นวังเก่านะฮะก็ขลังมากๆเลยน้องทอยแล้วก็ของก็ยกไว้ข้างนอกห้องติงนึกออกไหมแล้วก็ที่ในห้องก็ทำเป็นออฟฟิศอย่างเงี้ยครับส่วนห้องที่ยังขลังๆก็ยังคงเอาไว้เพื่อให้คนได้เคารพบูชานะครับอันเนี้ย
ค่ะ อืม
แต่ทีนี้โอ้โหถามว่าอาจารย์เอ่ออาคารเยาวภาเนี่ยอยู่ตรงไหน
ค่ะ
ถามเป็นสิบปากก็ให้ข้อมูลไม่ไม่ไม่ตรงกันเลยนะน้องทอยตรงนี้รู้สึกแบบเออนะผู้คนยังไม่รู้จักอะไรแบบนี้ฮะอาจจะว่ามีการโยกย้ายกันบ่อยอะไรแบบนี้ฮะพี่วัดก็เลยบอกว่าเออตอนแรกคิดว่ามีป้ายมีอะไรต่างๆทั้งไทยทั้งอังกฤษดีมากเลยแต่ว่าตรงนี้เซนส์ของนักศึกษาในการที่จะเป็นเอ่อผู้ที่ให้ข้อมูลเนี่ยยังแบบเรียกว่าไม่ว่าเป็นบุคลากรเนี่ยเขาไม่รู้ว่าอยู่ไหนแล้วแบบเส้นทางมันหลืบซับซ้อนมากๆเลยโอ้หายากมากๆเลยคือคนที่ให้ข้อมูลเนี่ยแรกแรกสุดที่อาจารย์พิพัฒน์พึ่งก็คือ
<chuckles> ค่ะ อืม
information
ค่ะ
เขาให้พูดว่าอาจารย์ก็เนี่ยไปตรงนี้เลี้ยวซ้ายนิดนึงแล้วอยู่ตรงข้ามกับไอ้โรงเรียนอนุบาลของของที่เนี่ยคือเขาคิดว่าเขาคุ้นเคยอยู่แล้วไงฮะแต่เรานี่เราไม่คุ้นเคยกับสวนดุสิตเลยเราใหม่เราก็เอ๊ะโรงเรียนอนุบาลอยู่ตรงไหนยังไม่รู้เลยเป็นหลืบโอ้โห
ค่ะ เราใหม่เออ อาโอ้โฮ ได้โจทย์ใหม่อีก
หาไม่เจอเลยหาไม่เจอเลยครับจริงๆตรงนี้นะครับแล้วก็
<chuckles>
อีกประเด็นที่ที่สองนอกเหนือจากบรรยากาศแล้วเนี่ยนะครับก็คือในเรื่องของท่านอาจารย์ที่ดูแลสวนดุสิตโพลนะครับเอ่ยชื่อได้เลยคือท่านอาจารย์สุขุม
ค่ะ
ซึ่งดูแล้วเนี่ยนะครับเอ่อจริงๆแล้วท่านเวลาของท่านนี่เรียกได้ว่าคล้ายๆกับอาจารย์แพทย์นิดนึงคือแบบขอเป็นเสี้ยวหนึ่งของท่านก็แล้วกันเนาะเป็นลักษณะที่ว่าปุ๊บปลีกเวลายากมากเลยนะครับก็คิดว่าคงไม่ได้เจอท่านแล้วแหละแต่ว่าท่านประชุมเสร็จปั๊บท่านรีบลงมาเลยอ่ะน้องทอย
งานรัดตัวนะ
อืมได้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 เจอปั๊บทักทายอย่างดีแล้วแบบพี่วัดประทับใจในบุคลิกของของท่านมากๆเลยแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็เอ่อท่านบอกขอตัวนะเดี๋ยวผมจะต้องไปออกทีวีแล้วอะไรเงี้ยอืม
น่ารักจังเลยค่ะอย่างนี้
แบบชอบมากๆเลยแล้วก็อาจารย์สุขุมนี่แตกต่างจากหมีโคล่านะทอยจ
<chuckles>
ริงๆด้วยนะฮะหมีโคล่านี่นอนนอนมากเลยอาจารย์สุขุมนอนสามชั่วโมง
ตรงข้ามใช่ไหมคะ ตายแล้วเอาเวลาพักผ่อนน้อยมาก
อืม ครับแต่ว่าจะแปลกใจมากที่ท่านอายุก็ก็เยอะแล้วนะไม่บอกดีกว่าแต่ว่าโอ้ใบหน้านี่อาจารย์แพทย์ยังสู้ไม่ได้เลยอะทอย
เหรอคะ
very nice แล้วก็แบบออร่าส่งมาสุดยอด
แสดงว่ามาจากภายใน
มาจากภายในแล้วก็ท่านเป็นผู้ก่อตั้งสวนดุสิตโพลแล้วก็เรียกได้ว่าสามารถที่จะดำเนินงานมาได้ถึงระดับนี้เนี่ยเป็นอะไรที่เป็นที่น่าภาคภูมิใจนะน้องทอยครับก็เลยคิดว่าพวกเราก็คงจะต้องมาฟอร์มทีมขึ้นมาเพื่อให้มีเป็นเอ่อมอโพลขึ้นมาซึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ นี่น้องทอยจะถามพอดีเลยว่าเราเนี่ยมีแผนแน่นอนเลยใช่ไหมคะ
ครับ จ้ะ มีแน่นอนมีแน่นอนมีคณาจารย์เอ่อจากเอ่อเขาเรียกอะไรเป็นภาควิชาไหมทอยรัฐประศาสนศาสตร์อยู่ใน
ค่ะใช่ในการค่ะ
คณะวิทยาการจัดการนะครับก็ร่วมแรงร่วมใจกันเพื่อที่ว่าจะทำในสิ่งดีๆเหล่านี้ขึ้นมาเพื่อเน้นชาวภาคใต้ด้วยนะครับอืมดีมาก
เยี่ยมไปเลยต่อไปเราก็จะมีมอโพลแล้ว
ใช่ใช่นะครับส่วนส่วนชื่อนี่รู้สึกเจ้านายบอกว่าน่าจะเป็นเท่ๆกว่านี้แต่เราเรียกไปก่อนว่ามอโพ
นะคะ โอ้ อันนี้เอาเรียกเรียกไปก่อน เออนะคะ
จริงๆแล้วของเราก็จะมีหาดใหญ่โพด้วยเหมือนกันก็ยกความดีให้กับที่มหาลัยหาดใหญ่นะฮะอันนี้เขาก็มีอยู่
ค่ะ
ด้วยเหมือนเหมือนกันแต่ว่าถามสวนดุสิตบอกรู้สึกนิ่งๆไปนิดนึงมันก็มือช่วยหน่อยแล้วกันตรงจุดนี้นะครับอีกแห่งหนึ่งนะครับ
อ ม ค่ะ
ที่มีความ active มากๆต้องขอปรบมือให้เลยก็คือเอ่อราชภัฏยะลา
คะ
เขา active ในเรื่องโพลมากๆน้องน้องทอยครับไปดูงานแล้วก็ไปรับเป็นหัวข้อประเด็นอะไรต่างมาเยอะเลยนะครับ
อ๋อแสดงว่าที่อาจารย์ไปครั้งนี้เนี่ยมีหลายสถาบัน
อืม อ๋อเออที่ที่ไปนี่สถาบันเดียวก็คือของมอแต่ว่าเขาก็เล่าสู่ฟังว่ามีใครเยี่ยมเยียนบ้าง
อ๋อ เคยมาบ้างใช่ไหมคะ
ครับแล้วก็ได้เขาก็ถามว่าคือในเรื่องของการทำโพลเนี่ยถ้าอย่างกรณีของสวนดุสิตเนี่ยเขาใช้เป็นเอ่อบุคคลเว้นที่สำคัญคือต้องมี network
อืม
นะต้องมี network ครับเพื่อว่าจะไปเจาะได้อะไรแบบนี้ครับแต่ว่าถ้าอย่างโทรศัพท์นี่ก็โทรตรงไหนก็ได้ถูกไหม
สำคัญเลย ใช่ค่ะ
เออทีนี้ ตอนแรกกระจายแพทย์ก็สงสัยเหมือนกันนะครับท่านผู้ฟังน้องทอยครับว่าแล้วโทรศัพท์บางทีชาวบ้านตาสีตาสาก็จะถึงเหรออะไรเงี้ยใช่ไหมอะแต่ว่าเขาบอกว่าโอ้โหยุคใหม่นี่เดี๋ยวนี้นะเออ
อาค่ะ ใครๆก็มีไหมคะ
ใครๆก็มีนะครับเอ่อชาวสวนยางก็มี iPhone กันอะไรแบบนี้โอ้โหสุดยอดรับรองได้เลยแล้วก็ทีนี้ในกรณีนี้มันครอบคลุมเยอะอย่างคนที่มีตังค์ไม่มีตังค์อะไรต่างๆจะได้ข้อมูลหมดเลยจากโทรศัพท์เพราะว่าเราไม่ไปรบกวนเขานี่ใช่ไหมถ้ามุติเราไปส่วนตัวเนี่ยบางทีอาจจะเข้าไม่ถึงก็ได้อะไรเงี้ยก็มีข้อดีข้อเสียนะทอยเนาะพูดถึงอะ
เออ ค่ะ อ๋อนะคะ ใช่จริงๆที่สำคัญในการโทรศัพท์ไปสอบถามเนี่ย
ครับ อืม อือฮึ
เอ่อถ้าพูดถึงชาวบ้านทั่วไป ถ้าไม่ได้มีสมาร์ทโฟน
อืม อืม
โทรศัพท์ธรรมดาที่แค่รับกับโทรเนี่ย
อืม
ก็สามารถจะ ได้ข้อมูลจากเขาเหมือนกัน
ครับ
ใช่ไหมคะเพราะว่าเราแค่โทรศัพท์ไปเขาไม่ต้องมาใช้สมาร์ทโฟนใช้อินเทอร์เน็ต
อืม จ้ะ อืม
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
นะคะเพราะฉะนั้นโทรศัพท์เดิมๆ
ครับ อืม
ก็สามารถที่ได้รับข้อมูล
ใช่แล้ว
สบายเลย
เออ เพราะฉะนั้นกรณีก็เรียกได้ว่า เอ่อ คงจะแล้วแต่ดุล ดุลยพินิจหรือความเหมาะสมนะครับว่าเราจะเป็นคนหรือว่าเป็นโทรศัพท์ อันนี้ก็สามารถที่จะทำระบบได้
ค่ะ
ซึ่ง นิด้าโพลเนี่ยเขาใช้วิธีนั้นก็เขาบอกว่าเขาไม่สงวนลิขสิทธิ์แต่อย่างใด ก็สามารถที่ ที่จะทำได้นะครับ
โอ้แบ่งปันด้วยดีจังค่ะ
ยอดเยี่ยมเลยทีนี้เอ่อ พอไปที่นิด้าเนี่ย สิ่งที่อาจารย์ประทับใจคือภูมิทัศน์น้องทอย
เป็นไงบ้างคะอาจารย์
สวยฮะน้องทอย คือมีต้นไม้ดอกไม้นี่รื่นรม
ในกลางเมืองกรุงเทพมีต้นไม้
ใช่ มีสวยงามมากๆเลย
อ๋อเป็นแหล่งโอโอโซนเลยนะคะ
เออ แล้วก็ตึกของ ของเขา แล้วก็พาไปเยี่ยมที่หอสมุดด้วย เขาเรียกเป็นชื่อเป็นสำนักอะไรสักอย่างหนึ่งนะไอ้แพทก็จำไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเป็นอะไรที่ <tsk> คืออะไรอ่ะ เขาเรียกว่า เอ่อ เขาเรียก custom oriented ก็คือแล้วแต่ผู้ใช้ เขาจะมีกินอาหารได้ มีห้องนอน lazy boy
ห้องสมุดเหรอคะ
อ่าใช่ มีให้นอนได้ มีอะไรได้ โอ้โห แบบสุดยอดอ่ะ อืมรู้สึก
โอ้โห
ประทับใจมากๆอะ <chuckles> อือฮึ
โอ้เขาเรียกว่าสร้างความเป็นสร้างความแตกต่าง
สร้างความแตกต่าง
แล้วแล้วอาจารย์อาจารย์ไปอาจารย์เห็นคนมาใช้บริการห้องเหล่านี้ไหมคะมี Lazy Boy เมื่อกี้นี้
Lazy Boy เข้าไม่ได้เพราะมีคนใช้บริการเต็มอยู่
โอ้แสดงว่าได้รับความ
จ้ะ เออ
นิยมอย่างสูง
ครับ บรรณารักษ์บอกว่าต้องขอโทษด้วยนะ คืออยากให้อาจารย์ดู แต่อาจารย์ดูข้างนอกแล้วกัน เพราะตอนนี้มีคนใช้ ถ้ามีคนใช้อยู่เขาจะล็อกเพื่อไม่เป็นการรบกวน
โอ้ดีจังเลยค่ะ
นั่นเขาต้องมีแบบอะไรพิ- พิ- พิเศษด้วยในการที่จะมีการ์ดพิเศษนะครับ
อุ้ยน่าไปดูงานมากเลยอย่างนี้
เออ เออดีมากเลยฮะ แล้วก็การจัดอะไรต่างๆนี่โอ้โหแบบ custom มากๆๆ มีที่ปรึกษาในส่วนของด้านงานวิจัย มีห้องถ่ายเอกสาร มียืมโดยใช้อิเล็กทรอนิกส์ คือรูดปั๊บก็ยืมได้เลย แล้วก็ เอ่อ จอใหญ่ๆ น้องทอยมีหลาย หลายจอมากที่เลื่อนเลื่อนเลื่อนที่จะดูข้อมูลเกี่ยวกับห้องสมุดก็ได้จะยืมจะคืนจะดูหนังสืออะไรต่างๆได้หมด
ค่ะ
แบบนี้ใช้ระบบสัมผัสหมด หรือจะดูประวัติก็โอเคได้เลยอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ นะคะ
นั่นน่ะตรงนี้ประทับใจมาก
แต่ว่ามอของเราห้องสมุดของเราก็เดี๋ยวนี้เริ่ม
จ้ะ โหพัฒนาไปไกลนะพูดถึงก็ก็เยอะนะ
ใช่ใช่จากจากเมื่อก่อนตอนที่ยังอยู่ตึกเก่า
เออ ใช่
ตอนนี้ไปอีกทีหนึ่ง
ใช่
สวยงามเหมือนกัน
อืมแต่จริงๆก็คือก็อยากจะของห้องสมุดเนี่ยอยากจะส่งเสริมเยอะๆนะให้พัฒนาไปไปไกลเพราะเป็นแหล่งที่สำคัญมากๆเลยแต่ว่าที่วัดมองก็เลยถามท่านว่าจะเหมือน
ค่ะ
Texas เอ แอนด์ เอ็ม เปล่าหรือคือหมายถึงที่ Texas เอ แอนด์ เอ็ม นี่มีห้องสมุดสองตึกนะน้องทอย
สองตึกเลยเหรอคะ
Yes ที่มหาลัยที่อเมริกาเนี่ยฮะ
เยอะจริง
สองสองตึกซึ่งแต่ละตึกก็มีเจ็ดชั้นแปดชั้นอย่างเงี้ย
ๆโห
นั่นเขาเห็นความสำคัญของห้องสมุดนะครับแล้วก็
ใช่
จะมีอยู่ชั้นหนึ่งที่เป็นห้อง discussion เลย
ค่ะ
คุณเมาส์อย่างเดียวเออคือเมาส์ในเรื่องวิชาการเลยปรึกษาติวกันอะไรไม่ไม่ไม่ว่าเลยเสียงดังได้ได้เลยแต่ตรงส่วนอื่นนี่คือของเงียบมันเป็นอย่างนั้นนะทอย
ค่ะ อ้อ อืม โอ้ยนี่แปลกเลยห้องสมุดปกติต้องเงียบนี่จัดให้เลยรู้อยู่แล้วว่าต้องมีการ discuss มีการถกกันเอาไปเลยค่ะ
อืม อืม อืมไม่อันนี้ก็ให้ ตัดให้เลยอืมครับแต่ที่นี่ได้นี่เขายังไม่มีแต่เขาจะมีเป็นห้องเล็กๆๆแทน
ค่ะ
ห้องห้องเล็กๆที่ว่าให้ปริญญาเอกอะไรต่างๆก็ไปนั่งทำกันอะไรแบบเนี้ยนะครับ
ดีค่ะดีจริงๆห้องสมุดเป็นแหล่ง
อืมอืม
ความรู้เป็นขุมสมบัติที่หนึ่งเลยเอ่อน้องทอยเคยไปที่จีนครั้งหนึ่งค่ะอาจารย์เลยไปเห็นว่าห้องสมุดของคนจีนเนี่ยในมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยประเทศจีนค่อนข้างจะเขาเรียกว่าเด็กๆทุกคนเนี่ยชอบแล้วก็เห็นความสำคัญจริงๆทุกๆเช้าเนี่ยต้องมาเข้าคิว
ใช่ อือฮึใช่ จ้ะ อืม อือฮึ จ้ะ
เพื่อที่จะเข้าไป
อือฮึ
ใช้ห้องสมุด
อือฮึ
แต่ของเราเนี่ยขอโทษนะคะอาจจะเป็นเฉพาะช่วงสอบที่เข้าคิวกันอะไรอย่างนี้
อืม อืม อืม
นะคะก็อยากจะให้เห็นความสำคัญมากขึ้น
จริงๆ ครับอืม อันนี้ก็จริงๆทีมงานนี่เขาก็พยายามที่จะตั้งใจแต่ของเรานี่จะอาศัยในเรื่องของการที่มีการเล่นเกม มีการแจกอะไรกันอะไรเนี้ย
ค่ะ
แล้วก็มี information ผ่านอีเมลเยอะมากขึ้นนะ เท่าที่กูดูอะ ก็โอเคดีมากๆเลยตรงนั้นนะครับ ทีนี้นั่นพูดถึงห้องสมุดของมหาวิทยาลัยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งอาจารย์ก็ได้บังเอิญคิดถึงเท็กซัสก็เลยได้ไปเสนอผลงานที่ซานอันโตนิโอ
ค่ะ
แล้วก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบว่างนิดนิดนึงครับทอย ก็ดูจากแผนที่แล้วมีห้องสมุดเล็กๆอยู่ห้องนึงนะครับของชุมชน ก็ไปดูแล้วรู้สึกประทับใจเพราะว่าเอ่อเรียกว่าทุกคนสามารถที่จะใช้บริการได้มีหนังสือให้อ่านอะไรเงี้ยฮะรู้สึกประทับใจมากๆเพราะฉะนั้นก็อยากที่จะให้ทุกคนเนี่ยอ่านหนังสือเยอะขึ้นแล้วก็ใช้ห้องสมุดเยอะขึ้นแล้วก็จะเห็นได้ว่าเอ่อห้องสมุดเขาก็มีความตั้งใจดีในการที่จะนำเสนอในส่วนของสิ่งดีๆให้นะฮะเนี่ยอย่างอย่างมากเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ความประทับใจอีกอันนึงนะฮะนี่ช่างยกมือห้าแล้วก็แสดงว่าเหลืออีกห้านาทีนะครับก็ก็คือเรื่องเรื่องของการจัดสรรเงินนะฮะทอยคือทอยรู้ไหมฮะว่านิด้ายังเป็นของรัฐอยู่นะยังไม่ได้ออกทีนะ
ค่ะ ค่ะ เหรอคะเมื่อกี้น้องทอยยังเข้าใจว่าเป็นของเอกชนแล้วเพราะว่ามีการปรับปรุง
เห็นไหม ใช่ไหม เออใช่แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขามีการบริหารงานเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเนี่ยดีมากๆเลยอยากจะให้การเงินเนี่ยไปไปดูงานที่นู่นเพราะว่าอะไรมันมันลื่นแบบแบบนี้นะก็รู้สึกว่าเราก็มีกำลังใจด้วยเหมือนกันนะทอยนั่นน่ะเขียนอย่างนั้นเนาะเออโอเคนะฮะทีนี้ก็มาถึงเรื่องของคำถามนะอาจารย์แพทย์คิดไว้แล้วแหละทอยเพราะว่า
โอ้ ค่ะ โอ้ นี่น่าสนใจน่าสนใจ ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากว่าเจ้านายเราก็ใจดีมากที่จัดให้อาจารย์เนี่ยมาอบรมเกี่ยวเรื่องของบุคลิกภาพซึ่งต้องปรบมือให้น้องทอยน้องทอยนี่อาจารย์ชมเลยว่า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เรียกได้ว่ามีบุคลิกภาพที่ดีเยี่ยมนะครับ
โอ้ขอบคุณค่ะอาจารย์
อ่าครับก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นไอดอลของของพวกเราเลยที่เข้าประชุมนะฮะเพราะว่าอาจารย์ดูแลโอผ่านไม่ว่าจะเป็นการเล่นละครก็น้องทอยทำได้ดีมากๆบุคลิกก็ดีอะไรเงี้ยเนื่องจากน้องทอยก็เคยผ่านการอบรมมาแล้วเนาะใช่ไหม
โอ้โห ใช่ค่ะ
นะครับเอาละครับมาถึงคำถามนี้อาจารย์บอกว่ามีอยู่ประเทศหนึ่งนะครับคืออาจารย์นี่เป็นแอร์โฮสเตสมาก่อนเนาะ
ค่ะ
อาจารย์บอกว่ามีอยู่ประเทศหนึ่งที่โอ้โห take care ยากมากๆเลยนะครับเออนะครับแล้วพวกเราก็แปลกใจว่าจริงๆเอ๊ะประเทศนี้จริงเปล่าอะไรเงี้ยนะครับข้อกอไก่ประเทศญี่ปุ่นนะครับคือชาวญี่ปุ่นนะครับข้อขอไข่นี่จีนนะครับข้อคอควายนี่อังกฤษ
ค่ะ
เอ๊ะญี่ปุ่นจีนหรืออังกฤษที่ว่าโอ้โหการ take care ในระดับแอร์โฮสเตสเนี่ยพบว่ายากเย็นแสนเข็ญโอ้โหอะไรจะปานนี้นะครับอ่าให้ท่านผู้ฟังนะครับลองส่งมานะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์ด้วยที่มาปรับปรุงบุคลิกภาพของเราได้ทราบไอเดียต่างๆเยอะแยะมากมายแต่วันนี้เวลาของเราน้อยก็ทิ้งท้ายเอาไว้ที่คำถามก่อนก็แล้วกันนะฮะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเอ่อเรื่องของกาลเทศะเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับน้องทอยแล้วก็ปรับแล้วก็บุคลิกของเราเนี่ยมีความจำเป็นอย่างอาจารย์พิพัฒน์เนี่ยบางทีนอกตรงเนี้ยอาจจะเป็นแบบละลาอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าอย่างที่เราเป็นวิทยากรหรือเราเป็นพิธีกรก็เป็นอีกแบบนึงเราสามารถจะปรับได้นะครับซึ่งอาจจะ
อา ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เนื้อแทงเราอาจจะแบบชอบสนุกอะไรอย่างหนึ่งก็ก็อันนี้ก็เราปรับได้ตามกาลเทศะให้เหมาะให้สมให้ดูแล้วงามแล้วก็ประทับใจนะครับเอาละครับวันนี้นะครับก็ขอบคุณท่านผู้ฟังมากๆเลยนะครับก็เชื่อว่าคงจะได้รับไอเดียเกี่ยวกับเรื่องของความคิดเห็นของประชาชนมีความสำคัญโดยเราจะมีการทำโพลขึ้นมานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ต่อต่อไปนะครับ Talk to you มอ Talk to you สานสายใยจากใจประชาสัมพันธ์เนี่ยจะมีอะไรมา นำเสนอท่านผู้ฟังก็ขออนุญาตเชิญชวนให้ติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็รับรางวัลไปด้วยของเราด้วยวันนี้ผมยอดชูโตครับ
ค่ะและดิฉันเนตรนภาสุทธิวิภากรค่ะขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ